สวัสดีครับ วันนี้แมนจะมาแนะนำการเล่นลูกกลิ้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อย่าหาว่าแมนสอนนะ วันนี้แมนมาแนะนำนะครับผมอ่า อันดับแรกนะครับ เราก็ใช้ลูกกลิ้งตามที่เรามีได้เลย ถ้าสำหรับมือใหม่การมีล้อคู่ก็ทำให้ทรงตัวได้ดีกว่านะครับ หรือถ้าใครมีล้อเดี่ยวแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปการวางเท้า เอ้ย การวางเข่านะครับผม หาเบาะอะไรวางที่พื้นนะครับ หรือเป็นรองเท้าก็ได้ จะได้ไม่เจ็บหัวเข่านะครับ การวางเข่าให้วางเข่าประมาณหัวไหล่ของเรานะครับผม เพื่อให้มันทรง balance ได้ทรงตัวได้นะครับ อ่า คราวนี้ วิธีการเซตท่านะครับ เราไม่แอ่นหลังเวลาเล่นนะครับผมไม่แอ่นหลังแบบนี้ไม่ไม่ถูกนะครับ ให้เราบิดบันเด้าขึ้นมา บิดบันเด้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผม และเกร็งลำเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ แล้วก็ การจับลูกกลิ้งนะครับ ให้เรางอศอกนิดหน่อยนะครับ แบบนี้งอศอกนิดหน่อย ไม่ตึงนะครับ ถ้าตึงเกินไปจะเจ็บนะครับผม งอลงมานิดนึง นะครับ คราวนี้ สำหรับมือใหม่วิธีฝึกก็คือให้เราไปฝึกใกล้ๆกำแพงหรือผนังนะครับผมแมนจะขอยกตัวอย่างว่าถังน้ำเนี่ยคือผนังหรือกำแพงของเรา ให้เราห่างจากผนังประมาณหนึ่งช่วงแขนแบบนี้ นะครับผมเนี่ยประมาณหนึ่งช่วงแขนแบบนี้เลย แล้วก็เซตท่า อย่างที่บอกไม่แอนให้ บิดบันเด้าเข้ามา เกร็งหน้าท้องค้างไว้นะครับผม แล้วก็ถลายไป ดันขึ้น หายใจเข้า ดึงเข้ามานะครับผมหายใจออก อันนี้คือการผ่อนแรงดันขึ้นหายใจเข้า ดึงเข้ามาหายใจออกนะครับให้ฝึกแบบนี้นะครับผมและการแอนเราจะไม่แอนไปแค่แขน แบบนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้อะไรนะให้ไปทั้งก้นเพื่อนๆสังเกตก้นแมนจะไปด้วย ปึ๊บ หายใจเข้า ดึงมาหายใจออกเห็นไหมครับสังเกตว่าลำตัวแมนเนี่ยจะโค้งเป็นกุ้งตลอดเวลานะครับ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาเลย บิดบันเด้าไปแล้วกลับนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะครับ ให้เพื่อนฝึกชนกลิ้งชนกับกำแพงไปก่อนนะครับ ปึ๊บนะระยะห่างมันจะไม่เยอะมันก็จะไม่ยากมากนะครับ บางคนแบบกลิ้งไปแล้วแบบดึงขึ้นไม่ได้ดึงดึงมาไม่ได้นะครับก็หัวทิ่มไปเลยนะครับเกิดอาการบาดเจ็บระวังด้วยนะครับผม คราวนี้พอเราแข็งแรงมากขึ้นแล้วพอเราฝึกกลิ้งปุ๊บ จนชินแล้วนะครับผมให้เราขยับออกมาอีก ขยับออกห่างจากผนังหรือกำแพงอีกนะครับผมให้มันไกลขึ้นนิดนึง อ่ามันก็เหมือนเป็นการเพิ่มความท้าทายเพิ่มความยากเข้าไปนะครับ ฝึกกลิ้งอีก ปึ๊บ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกและคราวนี้ นะครับแม่ลืมบอกไปการวางเท้าแบบนี้เท้าเนี่ยเราจะลอยขึ้นหรือจะวางก็ได้นะครับไม่มีผลเท่าไหร่มันอยู่ที่ความถนัดนะครับแบบนี้ก็ได้ ปึ๊บ นะครับหรือจะเป็นอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะครับผม อ่า คราวนี้พอเราฝึกจนเก่งจนชำนาญแล้วนะครับอ่าสำหรับมือใหม่อาจจะเริ่มฝึกสักประมาณ อ่าห้าครั้งถึงสิบครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตวันหนึ่งอาจจะฝึกสักสามถึงสี่เซตนะครับเป็นขั้นต่ำถ้าใครไหวก็สามารถทำมากกว่านั้นได้นะครับแต่ถ้าเราพอแบบ นอนตื่นขึ้นมาแล้วเจ็บหน้าท้องก็ อย่าลืมควรยืดนะครับวอร์มก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายด้วยนะครับ ถ้าวันนั้นเราเจ็บท้องเราก็พักก่อนสักหนึ่งวันหรือสองวันพอเริ่มหายดีกลับมาเล่นใหม่นะครับ อ่ะคราวนี้พอเราฝึกจนแข็งแรงแล้วเราก็ไม่ต้องใช้กำแพงก็ได้นะครับเอากำแพงออกไปปึ๊บ เราก็ฝึกแบบนะครับฝึกแบบไม่มีกำแพง ปึ๊บนะครับ อย่างนี้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก สำคัญเลยนะครับอย่าลืม บล็อกบั้นเด้าของเรานะครับบล็อก เก่งค้างไว้ดันออก ดึงเข้า ดันออก ดึงเข้า หายใจเข้า หายใจออกแบบนี้นะครับ ตัวต้องโค้งตลอดเวลาแบบนี้ อืม โอเคนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด save กดแชร์ไปให้เพื่อนคนที่กำลังออกกำลังกายหรือฝึกเล่นลูกกลิ้งอยู่นะครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับว่าแมนจะมาแนะนำอะไรอีกท่าอะไรอีกนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวแมนไปก่อนนะบ๊ายบาย อ่าขอบคุณที่มารับชมนะครับ